ถ้าดูช่วงดัชนีที่ขึ้นมาในช่วงประมาณเจ็ดสิบจุดหลังเนี่ยโอ้มันขึ้นมาแบบ กระจุกตัวละนะครับหลักๆเนี่ยมันมาจากการบินไทยกับเดลต้าเป็นหลักถ้ามองรอบนี้นะคุณกีตาร์ที่ SET Index ขึ้นมาสักสองร้อยจุดละกันนะครับบวกลบเป็นผลจากเดลต้าบวกการบินไทยเนี่ยคุณกีตาร์รู้ไหมครับว่ากี่จุดประมาณแปดสิบจุดถ้าณวันนี้เนี่ยอันคิดว่าตลาดกำลังจะเข้าสู่การพักรอบหรือว่าการพักยกละ อันเชื่อว่าเขาเห็นความถูกนะส่วนความดีอาจจะยังไม่ชัดเจนละกันแต่ความถูกมันเห็นแน่ๆที่ price per book ที่หนึ่งเท่าซึ่งระดับที่ตลาดหุ้นไทยต่ำกว่าหนึ่งเท่าตอนนั้นเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นที่ช่วงโควิดเท่านั้นเองที่ index ลงไปที่เก้าร้อยหกสิบเก้าจุดเพราะฉะนั้นอันคิดว่า fund flow ที่ซื้อรอบนี้เนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยต่างชาติซื้อไป หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านใช่ไหมฮะก็เป็นครั้งแรกของปีนี้นะส่วนสิงหาคมเนี่ยซื้อต่อแต่ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มเบาไม้เบามือละนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยเอ่อตลาดคงต้องย่อลงมาสะสมกำลังก่อน
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ชวนพี่อั้นคุยก่อนนะคะ เดือนครึ่งที่ผ่านมาขึ้นมามากกว่า สองร้อย จุดค่ะพี่อั้น เราถือว่าเป็นการ ขึ้นแล้วกลับตัวเป็นขาขึ้น หรือว่ามันเป็นการ rebound รอบใหญ่ในภาพขาลงค่ะพี่อั้นค่ะ
<laughs> ครับวันนี้อันเข้ารายการด้วยรอยยิ้มนะคุณกีตาร์
ใช่
ที่เทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ยจะหน้าเหี่ยวๆนิดนึงเนอะว่าเออตลาดหุ้นไทยมันค่อนข้างเหี่ยวเฉาเนอะแต่เราก็ยังเป็นฝั่งที่ support ตลาดหุ้นไทยเนอะรอบที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยเราก็บอกว่าโอเคต่อให้มันยังไม่มีข่าวบวกอะไรนะแต่ตรง price per book ที่หนึ่งเท่าเนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยพร้อมกับ dividend yield ที่มันสูงมากเนี่ยยังไงเราก็มองว่าเป็นฝั่งซื้อละ นะเพียงแต่ว่าการจะ
ค่ะ
rebound หรือว่าการปรับตัวขึ้นอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับแต่ การที่มันแรลลี่ขึ้นมาประมาณสองร้อยจุดเศษๆเนี่ย ต้องถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็ว นะครับแล้วก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับเอ่อเราจะเห็นได้ว่าช่วงสักหนึ่งร้อยจุดแรกที่ดัชนีขึ้นมาเนี่ยหุ้นมันขึ้นแบบกระจายตัวนะคุณกีตาร์ขึ้นแบบหลาย sector เลยปิโตรเคมีไฟแนนซ์นะฮะกลุ่มของธนาคารกลุ่มของพลังงานมันเป็นการขึ้นที่มันมีความ healthy ฮะคุณกีตาร์ถ้าต้องบอกว่า ถ้าเปรียบเสมือนกับ ผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นจากไข้เนี่ยก็ฟื้นด้วยสุขภาพที่มันดีขึ้นอย่างรวดเร็วฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่ออันคิดว่าการ ที่ เอ่อผู้ป่วยเขาฟื้นกลับขึ้นมามันต้องใช้เวลาฮะในการพักพักหายใจบ้าง นะฮะมันคงไม่ใช่แบบพุ่งออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วมันกลับมาเดินกลับมาวิ่งได้เร็วทันทีเลยเพราะฉะนั้นการที่ตลาดหุ้น rebound ขึ้นมาสองร้อยกว่าจุดเนี่ย ถ้าณวันนี้เนี่ยอันคิดว่าตลาดกำลังจะเข้าสู่การพักรอบหรือว่าการพักยกละ นะคือถ้าเปรียบเสมือนเอ่อนักมวยเนาะนักมวยเขา ต่อสู้กันเนี่ยอันนี้ต้องเป็นช่วงที่พี่เลี้ยงพักให้น้ำแล้วคุณกีตาร์ พี่เลี้ยงพักให้น้ำเพราะว่าถ้าดูช่วงดัชนีที่ขึ้นมาในช่วงประมาณเจ็ดสิบจุดหลังเนี่ยโอ้มันขึ้นมาแบบ
ค่ะ
กระจุกตัวละ นะครับหลักๆเนี่ยมันมาจากการบินไทยกับเดลต้าเป็นหลักนะครับถ้ามองรอบนี้นะคุณกีตาร์ที่ SET Index ขึ้นมาสักสองร้อยจุดละกันนะครับบวกลบเป็นผลจากเดลต้าบวกการบินไทยเนี่ยคุณกีตาร์รู้ไหมครับว่ากี่จุด
ถึงครึ่งไหมคะ
ใกล้เคียงฮะประมาณแปดสิบจุด ประมาณแปดสิบจุดนะฮะซึ่งการบินไทยเนี่ย มีส่วนร่วมมากในเดือนสิงหาคม
อืม
เพราะว่าเพิ่งกลับมาเทรดวันที่สี่สิงหาเนอะแล้วก็นับจากวันที่กลับมาเทรดถ้านับจากราคาเปิดเนี่ย
ค่ะ
สิบบาทห้าสิบ มหัศจรรย์มากเลยฮะขึ้นมาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ในช่วงแรกที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นภาพรวมของตลาดแล้วก็มีเดอะแบกคือเดลต้าแต่ว่าพอเดือนสิงหาเนี่ย ไทยเรามีเดอะแบกสองตัวฮะ นะครับก็คือการบินไทยกับเดลต้าเพราะฉะนั้น ตอนนี้อันคิดว่าตลาดน่าจะต้องมีการพักเหนื่อย นะครับพักเหนื่อยเป็นการ จบรอบ rebound รอบใหญ่ละ นะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยเอ่อตลาดคงต้องย่อลงมาสะสมกำลังก่อนนะครับถ้าถามมันว่าย่อสักเท่าไหร่ ย่อสักเท่าไหร่ดีอันที่คิดคิดง่ายๆอย่างเงี้ยคุณกีตาร์ ถ้าขึ้นมาสองร้อยจุด การจะพักฐานสักหนึ่งในสามของที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นการพักฐานได้สักในระดับ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ จุด นะครับดังนั้นแนวรับในรอบนี้ของดัชนีเนี่ยถ้านับจากหนึ่งสองแปดศูนย์ที่ขึ้นไปเทสที่เส้นสองร้อยวันแล้วปรับตัวลงมาเนี่ยอาจจะได้แนวรับในการสะสมรอบใหม่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุด
ค่ะ
นะครับแนวนั้นน่าจะเป็นแนวที่ น่าสนใจนะครับแล้วให้ Set Index เนี่ยลงมาสะสมกำลังก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับสาเหตุที่อันมองว่าเออทำไมอันถึงลดมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เนื่องจากว่าการที่ตลาด rebound ขึ้นมาเร็วครับคุณกีตาร์ถ้าดูในเชิง valuation เนี่ยถ้าดูจากตารางที่อันเอ่อเตรียมมาให้ทุกท่านดูนะครับรบกวนทีมงานดึงขึ้นมาหน่อยนะครับจะเห็นได้ชัดแล้วคุณกีตาร์ว่า Set Index ที่มันแรลลี่ขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือน กรกฎาคมถึงสิงหาเนี่ยตอนนี้ พี อี ตลาดหุ้นไทย เผลอแป๊บเดียวมันไม่ถูกแล้วฮะคุณกีตาร์สิบสี่ เท่าละ Set Index นะ พี อี ปีหน้าเทียบกับช่วงที่ Index อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ จุดเนี่ยตอนนั้น พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า เท่าเอง นะครับถามว่าทำไม สิบสี่ เท่าแล้วเรามองว่ามันไม่ถูกแล้วเพราะว่ามันกลับเข้ามาใกล้เคียงกับ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market แล้วฮะที่ สิบสี่ เท่าเหมือนกันดังนั้นถ้าเราจะมองว่าการที่ตลาด rebound ขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ยเพราะว่าต่างชาติอาจจะ คืนกลับสถานะนะครับพอมันมีต่างชาติที่เป็นผู้นำลุยเนี่ย คนก็พร้อมตามเพราะมันลงมาเยอะเพื่อที่จะดึงสถานะกลับก่อนหน้าจะ underweight มากเกินไปแต่ณเลเวลตรงเนี้ยอันว่าเสน่ห์ของการเล่น rebound เชิง valuation เนี่ยน่าจะ เอ่อสะท้อนในราคาหุ้นแล้วฮะคุณกีตาร์เพราะฉะนั้นอันว่าต้องรอพักฮะสำหรับการขึ้นมารอบนี้ นะครับแต่ อาจจะไม่ได้หมายความว่าตลาดหุ้นไทยกลับเข้าสู่ขาลงนะ นะครับอันเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยผ่านจุดต่ำสุดไปละที่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
นะครับเอ่อแต่ว่าการที่จะไปต่อไกลๆเนี่ยเกิน หนึ่งพันสามร้อย มันคงต้องรอหลายปัจจัยที่เดี๋ยววันนี้เราคงจะมาคุยกันด้วยว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าปัจจัยต่างๆเหล่านี้มันไม่เกิด อันว่าตลาดหุ้นก็จะวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ต้นๆถึง หนึ่งพันสองร้อย ปลายๆ ก็จะก็จะกลายเป็นตลาดที่เทรดในเลนจ์มากกว่าครับ
ค่ะ ทีนี้ในรอบ สองร้อย จุดนะคะ แกนนำก็คือต่างชาติ เพราะว่า โฟลว์ รอบกรกฎาคมนะคะ เราก็เห็นการซื้อ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน นะคะ สำหรับเดือนนี้คือถ้าหักเอา Big Lot ของติดล้อนะคะ ก็ยังคงเป็น Net Buy อยู่นะคะ พี่อั้นวิเคราะห์ Fund Flow นะคะ เหตุผลที่เขาเข้ามาตะลุยซื้อหุ้นไทยนะคะ เป็นเพราะอะไรคะ เขาเห็นความถูก หรือเขาเห็นความดีในการจะมี sentiment หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง
อันเชื่อว่าเขาเห็นความถูก นะส่วนความดีอาจจะยังไม่ชัดเจนละกัน แต่ความถูกมันเห็นแน่ๆที่ price per book ที่หนึ่งเท่า นะครับซึ่งระดับที่ตลาดหุ้นไทยต่ำกว่าหนึ่งเท่าตอนนั้นเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นที่ช่วงโควิดเท่านั้นเอง ที่ index ลงไปที่เก้าร้อยหกสิบเก้าจุดเพราะฉะนั้นอันคิดว่า fund flow ที่ซื้อรอบนี้เนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยต่างชาติซื้อไป หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านใช่ไหมฮะก็เป็นครั้งแรกของปีนี้นะเป็นครั้งแรกของปีนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบสิบเดือนส่วนสิงหาคมเนี่ยซื้อต่อแต่ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มเบาไม้เบามือละนะฮะน้ำหนักในการซื้อเนี่ยไม่ได้ก้อนใหญ่เท่าเดือนกรกฎาคมนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยอันมองว่ามันอาจจะมีสักประมาณห้าเรื่อง
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งห้าเรื่องเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามัน price in ไปละใน index ที่ปรับตัวขึ้นมานะครับแต่นักลงทุนอาจจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์ครั้งถัดไปเนอะว่าถ้าในอนาคตมันเกิดเหตุการณ์ที่ index มันลงมาเยอะๆขนาดเนี้ย เราจะใช้อะไรเป็นคีย์บ้างในการ ในการเอ่อทดสอบว่าเราควรจะซื้อหรือเปล่าอันที่หนึ่งคือเรื่องของ valuation นะที่คุณกีตาร์บอกว่ามันซื้อเพราะถูกหรือซื้อเพราะดีคำตอบคือซื้อเพราะถูก นะ price per book หนึ่งเท่าอันที่สอง เป็นการเก็งกำไรตลาดหุ้น emerging market ทั้งกระดานนะคุณกีตาร์
ค่ะ
เก็งเรื่องภาษีคุณทรัมป์ นะครับเพราะว่าคนไม่เชื่อว่าคุณทรัมป์ที่ยื่นข้อเสนอมาให้เนี่ยสุดท้ายจะจบที่เท่านั้นนะซึ่ง ซึ่งสุดท้ายเราก็เป็นจริงเนอะเราก็จบที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเราก็จบที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศอื่นๆใกล้ๆบ้านเราก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็กลายเป็นว่าเวียดนามที่เหมือนไปเผยไตก่อนเนอะ ก็จบที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสียรู้ไปนิดนึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้แตกต่างมากนักนะครับนะครับแล้วก็เหตุผลที่สามเนี่ยอันคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักเหมือนกันคือ เขาเข้ามาซื้อรับเงินปันผลนะคุณกีตาร์
ค่ะ
เพราะว่าผลประกอบการของไตรมาสสองที่รายงานออกมาเนี่ยจะมีเงินปันผลประกาศด้วยอันเชื่อว่า ต่างชาติก็มองว่าทั้งมันถูกแล้วมันมีเงินปันผลการซื้อตรงนี้เนี่ยถ้าได้ dividend yield ครึ่งปีเนาะเฉลี่ยหุ้นไทยหุ้นใหญ่ๆเนี่ย dividend yield ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่มันจะ ซื้อแล้วเสียเนี่ยมันน่าจะน้อยเพราะมีปันผลค้ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยสามเหตุผลนี้แล้วก็ เหตุผลถัดไปอันว่าพอมันมีผู้นำมันก็เลยมีผู้ตามผู้ตาม จากฟันโฟลของกองทุนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่อง earning ฮะคุณกีตาร์นะก็โดยสรุปว่า
ค่ะ
earning ไตรมาสนี้เนี่ย ที่ออกมาเนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรกนะในรอบหลายไตรมาสที่ earning ของตลาดหุ้นไทยเนี่ย เซอร์ไพรส์ฮะออกมาดีกว่าคาด ออกมาดีกว่าคาดประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณกีตาร์จะเห็นได้ว่าก่อนหน้าเนี่ยเราค่อนข้างผิดหวังเนอะต่ำคาดต่ำคาดมีไตรมาสก่อนหน้าเนี่ยก็อาจจะดีกว่าคาดนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ได้มาก แต่ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ย นะครับ earning ดีกว่าคาดประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะเพราะว่าไตรมาสนี้เนี่ยหลายบริษัทมันมีกำไรพิเศษเข้ามาช่วยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการบินไทยนะครับเพราะฉะนั้นอันว่าพอ earning momentum มันเริ่มกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาซื้อนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะคุณกีตาร์อันนี้ก็เป็น เรื่องของ fundamental เลย จะเห็นได้ว่า กำไรของบมจ.ของเราเนี่ย สีแดงคือปีนี้สีม่วงคือปีที่แล้วเห็นไหมฮะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันไหลลงมาตลอดเลย นะฮะจากต้นปีที่ทำไว้สักประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยต้นๆนะฮะปีนี้มันลงมาเห็นไหมฮะมันลงมาตามตลาดเลยแต่จุดเปลี่ยนเนี่ย คือช่วงเดือนตุลาเนี่ย เรามีการ ปรับประมาณการขึ้นนะ เราเริ่มเห็นการปรับประมาณกำไรขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าต่างชาติเนี่ย ก็อาจจะมั่นใจแล้วว่า เอ่อถ้าการเมืองเราไม่มีความวุ่นวายเกิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย กำไรของบมจเราน่าจะหาฐานเจอแล้วนะครับเพราะว่าในเชิง valuation เนี่ยมันหาฐานเจอแล้วที่ price per book หนึ่งเท่านะครับอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยเอ่ออันนี้ก็อันลองไปทำกราฟมาให้ดูนะฮะว่าเอ๊ะเราก็ซื้อแค่ไทยหรือเปล่า สรุปก็คือจริงๆแล้วประเทศที่มันเด่นในช่วง quarter to date ในไตรมาสสามเนี่ยก็คือกรกฎาถึงสิงหาจริงๆมันเด่นสักประมาณสามประเทศตรงนี้ฮะซึ่งมันกระจุกตัวใน โซนของเอเชีย Southeast Asia พอดีเลยอันเนี้ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออต่างชาติเนี่ยทำไมเขาถึงเลือกซื้อกลับมาในสามประเทศนี้อันว่าส่วนหนึ่งก็เก็งเรื่อง tariff ด้วยฮะ tariff กับคุณทำว่าสุดท้ายคงไม่จบที่ ตัวเลขแรกที่คุณทำให้มานะครับดังนั้นถ้าดูตัวเลขอื่นๆประกอบข้างเคียงเนี่ยพอมันมีผู้นำ มันก็มีผู้ตามทันทีฮะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยต่างชาติก็เหมือนกับหมางเมินตลาดหุ้นไทยแต่พอมีผู้นำเมื่อไหร่เนี่ยมันมีผู้ตามอันนี้อันทำมาให้ดูให้เห็นว่า Market Cap ของ Set Index เทียบกับ เอ็น เอส ซี ไอ Asia ex Japan เนี่ยมันขึ้นนะ มันขึ้นก็หมายความว่าเรากลับมาเป็น outperformer นะครับซึ่งมันเป็น outperformer ทุกมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเทียบกับเอ่อสักครู่นะครับ ไม่ว่าจะเทียบกับ A เอ่อ Asia ex Japan มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สะท้อนให้เห็นครับว่าเอ่อมันเริ่มกลับมาเป็น outperformer นะครับส่วนหุ้นกลุ่มไหนเด่นนะครับที่คุณกีตาร์ถามว่าเออมันขึ้นแบบ healthy ไหมอันก็ต้องบอกว่ามันก็ healthy ครึ่งทางนะในเดือน July เนอะแต่ว่าพอดูยาวๆเนี่ยมันไม่ค่อย healthy ละเพราะว่าหลักๆเนี่ยมันขึ้นจากสอง sector คือ elec นะฮะอิเล็กทรอนิกส์กับขนส่งเป็นหลัก sector อื่นก็ ก็อาจจะขึ้นน้อยกว่านะครับแต่อันเนี้ย เราสามารถนำมาใช้เป็นกลยุทธ์ได้ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยเราควรจะลงทุนยังไงภายใต้ภาวะภาวะตลาดที่ปรับฐานนะครับ อันอยากให้ทุกท่านมองดู sector ที่อยู่ทางขวามือของของเส้นสีส้มนะ นะครับอันเชื่อว่าถ้าตลาดมีการปรับฐานเนี่ยหุ้นในโซนเนี้ยที่ขึ้นมาเยอะๆสี่กลุ่มเนี้ยมันจะโดนขายฮะ
ค่ะ
เพราะทุกคนนั่งอยู่บนกำไรหมดแต่ว่าถามว่าขายแล้วเขาจะถึงเงินสดไหมอันคิดว่าไม่ใช่เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาคนขายหุ้นเนี่ยก็มักจะเปลี่ยนตัวเล่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเงินเนี่ย มันน่าจะมาเปลี่ยนมาหาผลตอบแทนในเอ่อ sector ที่อยู่ทางขวาฮะ ซึ่งถ้าเด่นสุดเลยนะฮะเดือนสิงหาคมถามอันว่าอันชอบ sector อะไร อันชอบอันนี้เลยฮะสื่อสารนะคุณกีตาร์ นะครับไม่ว่าจะเป็น Advance กับ True เนอะที่ underperform ค่อนข้างมากในเดือน July นะครับดังนั้นกลยุทธ์ตอนนี้ถ้าตลาดปรับฐานลงเนี่ย อาจจะเห็นการหมุนจาก sector ที่แพงมาเข้าสู่ sector ที่ถูกครับคุณกีตาร์
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ